วันนี้มาหากินกาแฟทุกร้านนะครับ
อ๋อ
อันนี้ชื่อร้านอะไรไม่รู้ครับ อยู่ตรง
ไม่มีชื่อร้าน
บ้านเกาะนะครับ บ้านเกาะซอยสิบเจ็ดตรงข้ามตรงข้ามเซ็นไว้นะครับ อยู่ข้างอนุสาวรีย์สุรนารายณ์ครับ อยู่ข้างเออะไรนะแฟมิลี่มาร์ทที่ปิดไป อันนี้เคหะนะครับ ผมก็ปกติผมก็ผ่านนะ ที่โสภา วันนี้ก็
จะไปขายขายช่วงเช้าครับ
โสภาโสภาปิดนะนี่เดินก็มาหาซื้อเห็นแวบนึงอะไรมันบังบังมองมองไม่เคยเห็น เนี่ยไอ้เสาไฟ
ครับ
ขายทุกวันไหมครับ
อ๋อตอนนี้จะหยุดเรียน
อันนี้มา
ตัดผมตอนจันทร์ถึงศุกร์ครับขายแค่เสาร์อาทิตย์
ขายเสาร์อาทิตย์
ใช่ครับ
ขายทุกอย่าง อันนี้เป็นอะไรโรบัสต้า
ใช่ครับเป็นกาแฟโรบัสต้าครับคั่วกลางเข้ม
โคกลางเข้มผมครับ ผม เช้านี้เช้าวันอาทิตย์ที่สิบหกมีนาคมหกแปดครับ ครับกลางปีแล้วครับผมกำลังสั่งไอ้ช็อกโกแลต
โกโก้ครับตอนนี้
ต่างกันตรงไหนช็อกโกแลตโกโก้
โกโก้ครับ
ช็อกโกแลตโกโก้เออมันต่างกันยังไงผมไม่รู้เลย
ต่างกันครับ
ช็อกโกแลตก็ มันคืออะไรก็ไม่รู้อ่านี่ก็เขียนว่า สัญลักษณ์ Coffee Station อะไร ถ่าย ถ่ายรูปนะครับถ่ายรูปนะครับ